เปลือกโกโก้ในมือท่าน ลงกระถางเถอะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำการทำดินโกโก้นะครับ ดินจากเปลือกโกโก้ โกโก้ในมือท่านลงกระถางเถอะครับ วันนี้นะครับ ปัญหาอีกหนึ่งปัญหาก็คือ เปลือกโกโก้เวลาเรา แกะ เมล็ดมันแล้วนะครับ แล้วก็ฝักโกโก้ ก็ เอาไปทิ้งกันนะครับ แต่เปลือกโกโก้เนี่ย เราไม่ต้องทิ้งครับ ผมใช้วิธีง่ายๆ แล้วก็ไม่ต้องออกแรงไม่ต้องลงทุนมาก คือการเอาเปลือกโกโก้นะครับ เอาเม็ดออกเรียบร้อยแล้ว แล้วเอาเปลือกโกโก้ครับ เอามาลงกระถางแบบนี้ครับนะครับ ใส่กระถางไว้ แล้วก็ ตั้งเปลือกโกโก้เนี่ยครับ ตากแดดไว้ ด้านหลังเห็นพ็อปผมไหมครับ เป็นกระถางจะเป็นกระถางใบใหญ่ ๆ เลยนะครับ นี่ครับ กระถางใบใหญ่ ๆ เลยนะครับ แล้ว วิธีการก็ง่ายมากนะครับ ก็คือ เอาเปลือกโกโก้สดเนี่ยนะครับ ใส่ลงไปในกระถาง แล้วก็ตั้งตากแดดไว้สังเกตว่านะฮะบางปิ๊บเลยนะครับ มันจะถูกย่อยโดยแสงนะครับ และวิธีทำให้เกิดการย่อยเร็วที่สุดก็คือ รดน้ำลงไปบนเปลือกโกโก้บ่อยๆนะครับรดน้ำประมาณ2 อาทิตย์ครับ เปลือกโกโก้ก็จะกลายเป็นดิน นะครับ กลายเป็นดินครับ เป็นดินถุง ยุ่ยยุ่ยเปื่อยยุ่ยยุ่ยแบบง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหา อันที่มัน เป็นผงให้ดูนะครับ นะฮะนะครับนี่ครับ เนี่ยฮะเห็นไหม มันเปื่อยยุ่ยเป็นดินฮะ ครับเนี่ยครับ อันนี้ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ อันนี้แกะสัก 3-4 วันเปลือกเขาก็จะดำอย่างนี้นะครับ ไม่ยุ่งยากอะไรเลย แค่เอาเปลือกโกโก้เนี่ยนะครับ ไปหาซื้อกระถางมาแบบนี้1ใบ นะครับ แกะเปลือกโกโก้แล้วก็ตั้งไว้ในกระถางเลยนะครับ ไม่ต้องมี การปิดอะไรเขานะครับ เอาเปลือกโกโก้ตั้งตากแดดไว้ ตากแดดไปนะครับ เปลือกที่หนาๆเขาก็จะค่อยๆยุบลง ยุบลง ยุบลง หลังจากเขายุบลงเนี่ยนะครับ มันก็จะ บีบแล้วก็แตกเองเนี่ยมันจะแตกง่ายเห็นไหมครับอันนี้คือการทำดินโกโก้นะครับยิ่งเราย่อยเปลือกโกโก้ให้เล็กขนาดเนี่ย ให้มีขนาดเล็กลงไปเรื่อยๆ การเป็นดินของเปลือกโกโก้ก็จะเร็วขึ้นนะครับ และก็อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหารายได้ของเพื่อนเกษตรกร คือการทำดินเปลือกโกโก้ขายนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่แปรรูปที่ง่ายอีกวิธีหนึ่ง หลังจากเรา แกะฝักนะครับ เพื่อเอาเมล็ดโกโก้ไปหมักแล้ว แล้วก็สิ่งที่เป็นปัญหา ให้กับเกษตรกรก็คือ เปลือกโกโก้ เปลือกโกโก้ตั้งตากแดดเฉยๆนะครับ เอาไปเทกองไว้กระจายนะครับไม่ต้องให้มันหมักเป็นภูเขานะกระจายแห้งๆแล้วก็เอาไวนิลหรือ ไปตั้งบนตะแกรงนะครับตากแดดไว้ประมาณสัก3 อาทิตย์นะโดยประมาณอยู่ที่แดดแรงแดดอ่อนนะครับถ้าแดดดีๆมันก็จะแบนนะครับจากเปลือกที่หนามันจะแบน นะครับมันจะแบนอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะ เนี่ยเปลือกมันหนาๆนะมันแบนอย่างนี้นะพอแบนอย่างนี้ปุ๊บ ใช้แทนถ่านได้ นะครับใช้แทนถ่านได้หุงต้มได้ อันนี้คือเปลือกโกโก้นะครับแต่คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวคลิปทำถ่านโกโก้ ก็คอย subscribe ช่องผมไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการทดลองถ่านจากเปลือกโกโก้นะครับอีกคลิปหนึ่งขอเป็นอีกคลิปหนึ่งแต่คลิปนี้เนี่ย ให้เห็นว่าเราทำดินกระถางจากเปลือกโกโก้นะครับพอเรามีเปลือกโกโก้เยอะนะครับที่มันย่อยแล้วเนี่ย ถ้าไม่ปลูกต้นไม้ลงไปกับบนเปลือกโกโก้นะครับก็เอาใส่ถุงนะครับใส่ถุงนะครับทุบๆๆให้มัน เวลาเปลือกโกโก้เนี่ยมันแห้งเนี่ยมันจะสีดำอย่างนี้นะครับมันจะสีดำอย่างนี้เวลาทุบเป็นเศษผงเนี่ย เชื่อไหมว่าเพื่อนที่มาบ้านผมเนี่ยแยกไม่ออกเลยว่าอันนี้คือเป็นดินโกโก้หรือว่าถ่าน นะครับหลายคนผมจะ เลือก ผงดินโกโก้ที่มันยุ่ยมาแล้วนะครับเพราะส่วนมากแล้วตัวอย่าง ไม่ได้ติดมาคือเตรียมตัวตอนที่คิดทำคลิปนะ หาแต่เปลือกมาอย่างเดียวนะครับลืมเอาตัวอย่างดินมาต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าขั้นตอนการทำก็ง่ายก็คือทำแค่ประมาณ15วันตั้งตากแดดไว้ครับไม่ต้องทำอะไรเลย วิธีที่จะทำให้มันเป็นดินเร็วขึ้นคือเอาน้ำธรรมดานี่แหละสาดลงไปนะครับสาดลงไป บนกระถางโกโก้เลยนะครับสาดน้ำน้ำจะเป็นตัวทำให้ จุลินทรีย์มาย่อยนะครับมาย่อยเปลือกโกโก้ได้เร็วขึ้นและก็ แตกเป็นผงเร็วขึ้นนะครับใช้ความร้อนอบก็คือแดดนี่แหละพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผมไม่มีสแลนอะไรเลยนะคือเอาเปลือกโกโก้ที่แกะเรียบร้อยแล้วนะครับแกะสดแล้วแล้วก็ ให้ดูอันนี้ดีกว่า ให้ดูนี้ดีกว่าแกะเรียบร้อยพอแกะเรียบร้อยแค่ตั้งเนี่ยครับตั้งใส่กระถางตากแดดไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจากเป็นพูนใหญ่ๆนะ มันก็จะยุบลงไปเรื่อยนะครับมันจะยุบลงไปเองนะครับแล้วพอมันกรอบปุ๊บเราก็แค่เหยียบครับมันก็แตก ทำแค่นี้จริงๆนะครับมันทำง่ายมากก็คือสำหรับดินของ ที่เอามาปลูกต้นไม้สวยๆเห็นไหมด้านหลังผมนะผมทดลอง งามทุกอย่างเลยนะครับใช้เปลือกโกโก้อย่างเดียว ไม่ต้องใช้ดินนะครับนี่ก็เป็นอีก กลยุทธ์อีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้เกษตรกรมีรายได้ครับคือโกโก้ทั้งต้นเนี่ยจริงๆแล้วมันเอามาใช้ประโยชน์ได้หมดเลยนะครับใบโกโก้ที่แห้งที่หล่นผมก็เอามาทำดินได้นะครับเอามารวมกับเปลือกลูกเขาก็จะกลับไปเป็นดินอีกครั้งหนึ่ง และนี่เป็นวิธีที่ย่อยเปลือกโกโก้แบบง่ายๆไม่ต้องทิ้งไม่ต้องไปสร้างภาระให้กับเทศบาลหรือว่า เขตอบต.ที่ต้องมาเก็บขยะไม่ต้องเลยนะครับเปลือกโกโก้ ที่เราแกะเมล็ดออกมันจะกลับมาเป็นดินนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าตั้งกองไว้ประมาณสัก2 เดือนนะครับเยอะๆต้องไว้กอง2แล้วก็คอยกลับกองกลับกองกลับกองไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เกิน ทำอย่างเงี้ยไม่เกิน 4-5 ครั้งนะครับมันจะเป็นดินสีดำสวยเหมือนกับดินที่ ขายกันริมถนนเลยนะครับเวลาเพื่อนๆมาเที่ยวที่บ้านผมเนี่ยก็จะเห็นว่าผมใส่เปลือกโกโก้ไว้ในกระถางเยอะนะครับแล้ว ผมก็จะเอาเปลือกโกโก้นี่แหละขายอีกรอบหนึ่งโดยการพอมันยุบใช่ไหมผมก็เอาต้นโกโก้ใส่ปั๊บนะครับ แล้วก็ ขายเป็นโกโก้กระถางไปก็ทำให้มีรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับเกษตรวันนี้เนี่ยต้องคิดอะไรใหม่ๆนะครับคิดสร้างสรรค์นะครับอย่าคิดเพื่อถอยหลังครับเราคิดยังไงให้เราได้เดินหน้าทุกวันเราทดลองยังไงให้เราได้มีความรู้ใหม่ๆทุกวันนะครับ คุณเกษตรกรเนี่ยต้องมีความกล้าในตัวเองนะเราเป็นกลุ่มคนผู้ผลิตอาหารนะครับเราควรจะมี ความ กล้าคิด ทำเรื่องใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆนะครับ เรามีอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อเพื่อนเกษตรกรก็แบ่งปันกันนะครับซึ่งเนี่ยคลิปนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นคลิปที่ ผมให้เห็นว่า จริงๆแล้วไม่ต้องกลัวเรื่องของโกโก้ล้นตลาดถ้ามีโกโก้ล้นตลาด มันก็จะมีสินค้าแปรรูปจากโกโก้อีกเยอะเลยนะครับวันนี้อีกหนึ่งตัวอย่างที่ผมนำมานำเสนอก็คือดินเปลือกโกโก้เห็นไหมครับดินเปลือกโกโก้แค่เอาเปลือกโกโก้ใส่กระถางแล้วก็ตากแดดครับตากแดดวันไหนว่างก็เอาน้ำไปรดเพื่อให้มัน เกิดการย่อยเปลือกโกโก้ได้เร็วขึ้นแค่นั้นเอง แค่นี้ มันก็มีเงินรอบตัวแล้วนะครับเกษตรกรต้องกล้าขายเดี๋ยวนี้ช่องทางการขายออนไลน์เยอะแยะนะครับไปเรียนรู้ผมก็เรียนรู้แบบท่านนี่แหละหลายคนที่มาหาผมที่บ้าน ผมก็บ้านๆจริงๆผมตัดต่อวิดีโอยังไม่เก่งนะครับตอนนี้ ได้เงินจาก YouTube แล้วขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยกันดูนะครับผมก็เลยเอาเงินก้อนนี้ไปลงทะเบียนเรียนแล้วนะตอนนี้ ไปเรียนกับยูทูบเบอร์ชื่อดังเลยนะครับคุณชรบุรณหิรันแล้วก็ขอบคุณนะครับ 100,000 Subscribe ที่ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ คลิปของผมทำให้ผมมีรายได้จาก YouTube นะครับขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ และผมจะ นำ เรื่องราวใหม่ๆนะครับ เกี่ยวกับการแปรรูปโกโก้ การทำผลิตภัณฑ์ของโกโก้ เกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่ เกิดจากโกโก้ อย่าไปกลัวสินค้าล้นตลาดครับ วันนี้ คุณเริ่มปลูกสักต้นหรือยังนะครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือความคิดในหัว วันนี้เกษตรกรควรจะใช้ความคิดไปในทางบวกนะครับ ไม่ใช่ทางลบนะครับ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว เราไม่จำเป็นต้องพึ่งนายทุนอีกต่อไปแล้วนะครับ เราสามารถแปรรูปสินค้าที่มีในสวนของเรา กลับมาเป็นรายได้หมุนเวียนในสวน เพราะว่ามันไม่มีอะไรทิ้งเลยนะครับ วันนี้ชาวนาทำนาก็ไม่จำเป็นจะต้องไปขายข้าวให้กับโรงสีอีกต่อไปนะครับ เราสามารถ ไปซื้อเครื่องสีข้าวขนาดเล็กมาทำข้าวเป็นถุงแล้วขายในหมู่บ้านก่อนนะครับทำให้ครอบครัวเราอิ่ม แล้วเราก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ เหมือนกับที่ผมทำทุกวันเนี้ย ผมไม่ได้ทำเป็นธุรกิจใหญ่โตมโหฬารในอนาคตผมไม่ทราบ แต่ณวันนี้เนี่ยโกโก้ที่ผมมีอยู่ในมือเนี่ยนะครับ ไม่พอขาดตลาด แล้วก็ ที่สำคัญคือ ช่วงนี้เป็นช่วงที่โกโก้ราคาสูงมากนะครับ ผมให้ คนที่เขาต้องการลูกพันธุ์โกโก้เขามาประมูลเลยนะเขามาประมูลนะครับ ผมบอกไปในราคา60เพื่อนเพื่อนหลายคนอาจจะตกใจว่าขายแพงจังเลยนะครับ แต่เวลาเขาประมูลเนี่ยราคามันกระโดดขึ้นไปถึง200นะครับ เพราะว่า คนที่มีลูกโกโก้จริงๆตอนนี้เนี่ยมันนับนิ้วคนได้ไงว่ามันมีไม่กี่คน แล้วลูกโกโก้ก็มีน้อยเหลือเกินนะครับ เพื่อนๆที่เห็นแล้ว อยากจะทำบ้าง อยากจะปลูกบ้าง คุณต้อง ลงเขาเรียกว่าลงทะเบียนรอนะครับ มันก็ต้องรอ ผมก็เกรงใจนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ย ผมก็อยากจะให้แต่ลูกที่ใหญ่ๆนะครับ ส่วนลูกเป็นเกรด B เกรด C เนี่ยผมขอมาทำเมล็ดแห้ง เพื่ออยากจะให้ทุกคนมีลูกพันธุ์โกโก้ที่สมบูรณ์สวยเอาไปอวดเขาได้ ผมอยากขายของดีนะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยด้วยที่FC ผมมันเยอะเกินไป ตอนนี้คือมันไม่ได้เยอะเกินไปแล้วมันก็มาตามที่ผมทำคลิปนี่แหละ คือมาจนผมรับมือไม่ทันนะครับ ตอนนี้ ถ้าไม่ได้นัดมา เดินทางมาโดยที่แบบ อยู่ดีๆก็อยากเข้ามาเจอเนี่ย ผมก็คงจะไม่ค่อยมีโอกาสไปเจอนะครับ เพราะว่างานมันเยอะมากนะครับ แล้วก็สำหรับ บ้านที่ผมไว้ต้อนรับเนี่ยตอนนี้มันเล็กไปนะครับ ผมได้ไปทำโกโก้ วัลเล่นะครับ เป็นโกโก้ รีสอร์ทไว้นะครับ ที่อำเภอตะโกนะครับ แล้วเดี๋ยวติดตามใน EP หน้าครับว่าความคืบหน้าของ พื้นที่ในการมาดื่มช็อกโกแลตมาคุยเรื่องโกโก้นะครับผมทำเป็นที่ให้เพื่อนๆได้มาเพลิดเพลินกันเลยนะครับก็ ผมตั้งชื่อไว้ว่าอิสระเอนนะเดี๋ยวจะไปดูว่าอิสระยังไงต้องมาเอนยังไงนะครับอิสระเอนก็คือ ดูเหมือนกับชื่อต่างประเทศแต่จริงๆไม่ใช่อิสระก็คือตรงไหนก็ได้เป็นไม่มีขอบเขตอิสระนะครับเอนภาษาใต้แปลว่านอนนะครับอิสระเอนคือถ้าแปลเป็นภาษาใต้ก็เป็นภาษากลางก็คือ อิสระในการนอนนอนตรงไหนก็ได้นะครับอันนั้นก็เป็นที่พื้นที่ที่จะให้กลุ่มเพื่อนที่ทำโกโก้รักในโกโก้รักในพืชโกโก้มารวมตัวกันมาคุยกันมาถกปัญหากันมาหาวิธี หาทางแก้กัน ในอนาคตนะครับซึ่ง คนที่มีเจตนาทางลบต้องการที่จะให้เกิดการล้นตลาดเสียใจด้วยนะครับวันนี้ล้นตลาดสำหรับผมไม่มีหรอกมันมีแต่ไม่พอนะครับ ทิ้งไว้สุดท้ายคลิปเลยนะครับถามแล้วตอบด้วยตัวเองนะผมไม่อยากจะพูดถึงคำว่าล้นตลาดมากแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันนี้คือมันขาดตลาดโกโก้มันเลยแพงเมล็ดแห้งก็แพงนะครับในราคาของความเป็นจริงอุปสงค์อุปทานมันไม่ balance เลยนะครับเมล็ดแห้งเนี่ยตอนนี้ตกเฉลี่ยกิโลละ500นะครับ ไม่รู้ว่า หลายคนที่อยู่ทางเหนือทางอีสานเขาไม่รู้จะขายยังไงอ่ะมันมีคนไปกดราคาเขาอยู่ที่ประมาณ80 ถึง 150แต่ผมบอกมาขายทางใต้เลยคุณไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องการขนส่งมันมีเคอรี่มันมีขนส่งไปรษณีย์คุณส่งมา10 กิโลก็คุ้มแล้ว นะครับคือเสียค่าขนส่งนิดหน่อยหลักร้อย200แล้วมันต่างกันหลายเท่าคุณอย่าไปคิดลบนะครับผม ทำช่องอาจารย์ป๊อปขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องมือให้กับเกษตรกร สามารถต่อรองกับทุนใหญ่ได้นะครับผมเป็นเพื่อนพวกท่านนะครับ กด Subscribe นะครับติดตามช่องของผมอาจารย์ป๊อปเกษตรอินทรีย์แล้วท่านจะมีความรู้เรื่องการแปรรูปโกโก้อีก หลากหลายเลยผมทำ ไปหลายคลิปนะครับจะเป็นไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มนะครับเป็นไวน์โกโก้นะครับเป็นโกโก้ powder โกโก้นี้คือในช่องผมเนี่ยมันมีความรู้เกี่ยวกับโกโก้หลายตอนมากนะครับไปดูให้จบนะครับอย่าเพิ่งดูสักคลิป2คลิปแล้วดีใจรีบโทรมาหานะครับแล้วท่านที่ โทรมาไม่ติดก็อย่าเพิ่งอารมณ์เสีย ไม่ใช่ท่านคนเดียวที่ดูครับดูกันเป็นแสนคน นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยการโทรหาผมมันติดยาก มันก็อยู่ที่วาสนาในการได้พบเจอกันนะครับ ง่ายๆเลยผมจะรับเพื่อนในไลน์นะครับที่เบอร์ 0625656668 เซฟเบอร์ผมลงไปในเครื่องแล้วมันจะขึ้นไลน์คือถ้าท่านตอบมาในไลน์ถามมาในไลน์ผมจะตอบได้อย่างมีเหตุมีผลบางคนโทรมาพิรี้พิไรบ่นโน่นบ่นนี่ผมไม่อยากจะฟังข่าวที่มันลบๆอะไรมากเพราะว่าวันนี้เนี่ยเวลา24 ชั่วโมงของท่านกับของผมมันเท่ากันนะครับทำยังไงให้เราได้เกิดประโยชน์สูงสุดในการเป็นเกษตรกรและมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ครับวันนี้เวลามันสั้นเหลือเกินทำยังไงให้เราใช้ประโยชน์จากการมีเวลาอยู่บนโลกนี้ครับ คิดแต่เรื่องดีๆพูดแต่เรื่องดีๆครับแล้วจับกลุ่มหาคนที่ เขาเรียกว่า เป็นพวกเดียวกันน่ะคิดเหมือนกันน่ะมันจะมาเจอกันนะครับถ้าคิดแตกต่างกันเดี๋ยวธรรมชาติก็จะหลุดออกไปเองนะครับนี่มันเป็นกฎของโลกเลยนะครับ คิดแบบเดียวกันก็เรียกว่ากฎแรงดึงดูดนะครับมันจะดูดกันเข้ามามันจะหากันเข้าเหมือนทุกวันนี้ที่เพื่อนๆที่ชอบในโกโก้นะครับก็จะวิ่งมาหาผมขอบคุณนะครับหลายท่านที่เดินทางมาจากไกลๆนะครับอุดรขอนแก่นเชียงใหม่เชียงรายน่านกำแพงเพชรพิษณุโลกนะครับมาบางครั้ง แนะนำให้นัดแนะก่อนนะครับจริงๆแล้ว ผมบอกเลยว่า วันอาทิตย์ผมจะทำตัวเป็นบุคคลสาธารณะให้1วันนะครับ ให้ทุกท่านเนี่ยได้เจอได้คุยได้มาเรียนรู้ว่าการทำช็อกโกแลตทำง่ายขนาดไหนการแปรรูปเมล็ดแห้งการหมักทำง่ายขนาดไหนแล้วทำได้จริงๆผมไม่หมกเม็ดอะไรทั้งสิ้นนะครับขอให้มาเรียนรู้และเปิดใจนะครับอย่ามาแบบใจแคบนะครับอย่ามาเพื่อมาเรียนรู้อะไรแบบฉาบฉวย โกโก้ไม่ใช่พืชฉาบฉวยผมเชื่อว่าโกโก้คือผลไม้ทองคำ เป็นพืชเศรษฐกิจที่ยั่งยืนครับ ฝากทิ้งท้ายไว้ท้ายคลิปเลยนะครับพืชบางชนิดปลูกและกินแค่ไม่กี่ประเทศ คนไทยยังแห่ปลูกกัน นะครับจนล้นตลาดอีกแล้วนะครับแต่โกโก้นะครับเป็นพืชที่กินทั้งโลกนะครับ คำถามก่อนจบคลิปถ้าคุณมีลูก อายุ1ขวบ ระหว่างให้ทาน กาแฟกับช็อกโกแลตคุณจะเลือกอะไร ตอบในใจเหมือนผมคือให้ทานช็อกโกแลตใช่ไหม ถ้ามีพ่อแม่อายุเยอะแก่ นะครับป่วยชราระหว่างให้กินกาแฟกับโกโก้คุณจะให้ทานอะไร คุณก็ให้ทานโกโก้ใช่ไหมดังนั้นแล้วเนี่ยเป็นคำถามที่ผมให้เห็นถึงแกปตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่นะครับตั้งแต่เกิดจนถึงมรณภาพเลยโกโก้ อยู่ทุกช่วงวัย ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าคิด ไม่เป็น แล้วจะมาทำเกษตรอย่าทำเลยครับไปเป็นลูกจ้างต่อเถอะ นะครับแล้วเจตนาที่ผมสื่อสารออกไปอยากให้ทุกคนกล้าคิดกล้าทำทำเรื่องใหม่ๆกล้าเรียนรู้กล้าขายของกล้าออกกล้องกล้าทำ Facebook กล้าทำ YouTube แบบผมเป็นตัวอย่างนะครับผมคือเกษตรกรธรรมดาคนหนึ่ง ไม่มีความรู้อะไรเลยไม่ได้จบ graphic design นะครับไม่ได้เรียนตัดต่อวิดีโอมาความรู้มันอยู่เต็ม YouTube เลยวันนี้ถ้าคุณอยากรู้อะไรคุณเลือกหัวข้อแล้วไปหาข้อมูลคุณจะเจอคำตอบทั้งหมด วันนี้เนี่ยนะครับ ฝากไปสุดท้ายคือคลิป EP เปลือกโกโก้ในมือท่านลงถังนะครับอันนี้คือการทำดินโกโก้แบบง่ายๆนะครับและเชื่อว่าคลิป นี้มันมีประโยชน์สำหรับคนที่มองเห็นปัญหาเพราะว่า 2-3 ปีแรกโกโก้มีลูกแน่นอนครับแต่ไม่สามารถเอามาทำเมล็ดแห้งได้เพราะมันจะลีบ อย่าตกใจครับนี่เป็นหนึ่งคลิปที่เอาไว้แก้ปัญหาครับเมื่อมันเอามาทำเมล็ดแห้งไม่ได้ท่านก็เอาเปลือกโกโก้มาตากแดดแปรรูปแล้วทำเป็นดินถุงขายถุงละ20 บาท วิธีแก้ปัญหาแก้แค่นี้เองหรือทำเป็นอาหารไส้เดือนนะครับ ก็ให้ไส้เดือนมันกินเปลือกโกโก้ซึ่งเดี๋ยว EP ถัดไปนะครับ ผมก็จะมาให้ความรู้อีกมีความรู้เกี่ยวกับการดูแลโกโก้เรื่อยๆแล้วเพื่อนที่มีปัญหาเรื่องโกโก้ก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปว่าอยากรู้เรื่องอะไรอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับโกโก้นะครับ เกษตรไทยต้องยั่งยืนนะครับพบกับผมอาจารย์ป๊อปเกษตรอินทรีย์ได้นะครับกด Subscribe ถ้าชอบกดแชร์มีประโยชน์กดแชร์ผมว่าคลิปนี้นะครับเปลือกโกโก้ในมือท่านให้มันเป็นดินเถอะครับ ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ
ไม่ต้องทิ้งนะครับเปลือกโกโก้ เอาไปทำ ดินเปลือกโกโก้กัน